สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาแนะนำเว็บไซต์ plook classroom ซึ่งเว็บไซต์ plook classroom นี้คะจะเป็นห้องเรียนออนไลน์ ซึ่งจะมีการพัฒนาเว็บไซต์โดย ทรูปลูกปัญญา ทรูปลูกปัญญานะคะ สร้างขึ้นเพื่อครูและนักเรียนที่ต้องการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบออนไลน์ ซึ่งในลำดับแรกนะคะ เราจะเข้ามาที่เว็บไซต์ ทรูปลูกปัญญา เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ เราจะเจอหน้าต่างแบบนี้ ในขั้นตอนแรกให้เราเข้าไปที่ Classroom สำหรับสมาชิกใหม่นะคะ เข้าไปที่สมัครสมาชิก การสมัครสมาชิกนะคะ จะมี สอง รูปแบบ ได้แก่การเชื่อมจาก Facebook และเชื่อมจากบัญชี Google สำหรับวันนี้นะคะ เราจะเลือกเชื่อมจากบัญชี Google ค่ะ เมื่อเราสมัครสมาชิกเรียบร้อยแล้วนะคะ ระบบจะเด้งเข้ามาสู่หน้าหลัก จากนั้นให้เราเข้าไปที่ Classroom อีกรอบค่ะ เมื่อเข้าไปที่ Classroom แล้วนะคะ เราจะเจอหน้าต่างแบบนี้ สำหรับหน้าต่างนี้นะคะ จะให้เราเลือกประเภทผู้ใช้งาน จะมีผู้สอน ผู้เรียน วันนี้นะคะ ให้เลือกผู้สอนค่ะ เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ เราจะเจอหน้าตาแบบนี้ ขั้นตอนแรกนะคะ ให้กดไปที่สร้างกลุ่มใหม่ จากนั้นให้เราใส่ชื่อกลุ่มนะคะ เมื่อใส่เสร็จ เมื่อใส่เสร็จแล้วให้กดตกลง เมื่อเราสร้างกลุ่มเสร็จแล้วนะคะ เราจะทำการเพิ่มสมาชิก โดยกดไปที่กลุ่มเพิ่มสมาชิก จากนั้นนะคะ การเพิ่มสมาชิกนะคะ สามารถเพิ่มได้สองรูปแบบ คือการกรอกชื่อหรืออีเมล วันนี้นะคะ เราจะเพิ่มจากการใส่อีเมลค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เมื่อเราเพิ่มสมาชิกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เรากดไปที่การสั่งงาน ในการสั่งงานนะคะ ถ้าหากผู้สอนต้องการสั่งงานใหม่นะคะ ให้กดไปที่สั่งงานใหม่ จากนั้นเราจะเจอหน้าตาแบบนี้นะคะ ในลำดับแรกเลยเราต้องใส่ชื่องาน รายละเอียดของงาน เมื่อกรอกรายละเอียดครบถ้วนแล้วนะคะ เราสามารถมาเลือกประเภทของวิชาได้ค่ะ และสามารถเลือกวันเริ่มต้นส่งและวันสิ้นสุดของการส่งงานได้ด้วยค่ะ เมื่อเราเลือกเสร็จแล้วนะคะ ให้เรากดมาที่การเพิ่มงานค่ะ สำหรับการเพิ่มงานนะคะ จะมีด้วยกันสี่ประเภท ซึ่งวันนี้นะคะเราจะมาสอนประเภทของการส่งงานค่ะ เมื่อกดที่การส่งงานนะคะ เราจะเจอหน้าตาแบบนี้ ในลำดับแรกเลยให้กดให้กรอกหัวข้องานให้เรียบร้อยนะคะ จากนั้นกรอกรายละเอียดของงาน เมื่อกรอกรายละเอียดของงานเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เรากดตกลง สำหรับครูผู้สอนนะคะ ครูผู้สอนสามารถกรอกคะแนนเต็มได้จากช่องคะแนนเต็มตรงนี้ได้เลยนะคะ จากนั้นให้ครูผู้สอนตรวจสอบประเภทของงาน หัวข้องานและรายละเอียดของงานให้เรียบร้อย เมื่อเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้กดเพิ่มผู้เรียน การเพิ่มผู้เรียนนะคะ เราสามารถเพิ่มผู้เรียนได้จากกลุ่มผู้เรียน ดูรายชื่อจากผู้เรียนจากประวัติการสั่งงาน หรือค้นหาผู้เรียน สำหรับวันนี้นะคะ เราจะเพิ่มจากกลุ่มผู้เรียนค่ะ ให้เราพิมพ์รายชื่อสมาชิกของกลุ่มนะคะ เมื่อเราค้นหากลุ่มเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เราคลิกไปที่หน้าชื่อนะคะ ให้เป็นเครื่องหมายถูกแบบนี้ จากนั้นให้กดตกลง เมื่อครูผู้สอนทำการเพิ่มงาน เพิ่มผู้เรียนเรียบร้อยแล้ว ให้ยืนยันการสั่งงาน จากนั้นหน้างานจะมาสู่หน้านี้ค่ะ ในหน้าการสั่งงานนะคะ จะขึ้นแบบทดสอบที่เราสั่งไปเมื่อสักครู่นี้ให้นะคะ สำหรับผู้สอนนะคะ สามารถเข้าไปดูงานได้จากจุดสามจุดมุมขวาค่ะ คลิกเข้าไปนะคะ แล้วก็กดดูรายงาน ซึ่งตรงนี้นะคะ ผู้สอนนะคะจะเห็นรายละเอียดของงาน ประเภทงาน หัวข้องาน และจำนวนผู้ที่ทำงานสำเร็จแล้ว สำหรับวันนี้นะคะ การแนะนำเว็บไซต์ plook classroom นะคะ ก็เสร็จสิ้นลงค่ะ สำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนค่ะ ขอบคุณค่ะ